สวัสดีค่ะ สไตล์ยายนวลค่ะ วันนี้เราจะมาทำกล้วยทอดโมเลนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแป้งกันเลยนะคะ เป็นแป้งสาลีค่ะ 200 กรัม 2 ขีดนะคะ ชั่งมาแล้ว 2 ขีดค่ะ กับน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ยก็ 1 ขีดค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ยายนวลชอบหวานค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ น้ำตาลกับแป้งสาลีนี้ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ชาค่ะ นี่ค่ะ เป็น เนยจืดค่ะ เนยจืดก็1ช้อนค่ะ 1ช้อนก็อยู่ประมาณ50 กรัมละแช่ชั่งดูแล้วประมาณ50 กรัมค่ะทุกคน ค่ะ1ช้อนชา โอ้1ช้อน คลุกเรื่อยๆไปอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุกแบบนี้ค่ะเนย พอเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำหน่อยนะคะ เติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆตะล่อมอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆ หยอดน้ำทีละน้อยเอา นี่ค่ะ ใส่ทีละเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวเหลวไป นี่ค่ะ ค่ะ นวดให้มันได้ขนาดนี้ค่ะ อย่าให้แป้งติดมือหรือว่าอย่าให้ แป้งติดถ้วย ค่ะ สุดท้ายก็ต้องใช้มือ <laughs> ค่ะ นี่ ถ้าใส่น้ำเยอะไปเขาก็จะเหนียวค่ะเราก็เติมแป้งอีกนิดนึงก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาเหนียวไปนะคะ นี่ค่ะก็พักไว้ก่อนนะคะ พักประมาณสัก20 นาทีนะคะเผื่อน้ำตาลเขายังไม่ละลายดี พักแป้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปทำกล้วยก่อนเนาะ นี่ค่ะกล้วยเราก็จะทำเป็น ผ่าเป็นสี่ซีกนะคะ กล้วยนี้ต้องใช้กล้วยน้ำว้าค่ะ ใครจะใช้กล้วยอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละคิดว่านะถ้า กล้วยน้ำว้านี่เขานิยมใช้เพราะว่ากล้วยน้ำว้ามันถูกกว่านะคะหาซื้อได้ง่ายกว่าคิดว่านะ <laughs> นี่ค่ะ หั่นเป็นสี่ซีกนี่ค่ะ ใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะ นี่ค่ะแป้งเรา ประมาณ20นาทีค่ะทิ้งไว้ประมาณ20นาทีค่ะแป้งจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ รีดแป้งก่อนนะคะ รีดแป้งให้แบนก่อนค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่มีไม้รีดก็ ใช้ ขวดใช้อะไรก็ได้ค่ะที่มัน หาได้ง่ายๆทดแทนกันได้ไม่ต้องไปหาซื้อนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะอันนี้คือเราพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทอดนะคะ ขนมโมเลนเราก็จะไปทอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาขนมเราลวกน้ำมันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทอดทีละน้อยเอาค่ะ ค่ะเอาเหลืองแค่นี้พอค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอเขาขึ้นมาอีกแป้งเขาก็จะเหลืองเพิ่มไปอีกนะคะนี่แค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะกล้วยทอดโมเลนนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราอาจจะเก็บไว้นานนิดนึงเพราะว่ามันจะไม่เป็นร่องเพราะว่าเขาทำงานอยู่ หลังบ้านนี้เสียงดังมากก็เลยจะ แป้งก็จะนั่นหน่อยนะคะก็จะไม่เป็นนั่นใช่ไหมเห็นไหม ก็กรอบค่ะทุกคนกรอบ นี่ค่ะ กำลังเหลืองสวยเลยค่ะ กรอบมากค่ะทุกคน หวานกำลังดีค่ะทุกคนกล้วยก็หวานค่ะ กรอบนอกนุ่มใน ถ้าเรา ราดกับกินกับจิ้มกับ นมข้นหวานก็ได้ค่ะหรือว่าน้ำผึ้งก็ได้หรือว่าช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ แต่ยายนวลชอบกินแบบนี้ค่ะมันอร่อย อันนี้ยายนวลก็ว่ามันหวานนะเพราะยายนวลใส่น้ำตาลเยอะอยู่ ค่ะลองทำดูนะคะเด็กๆชอบกินค่ะ ค่ะวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ฝนตกหนักเลย